บ่ายวันหนึ่งที่อากาศร้อนอบอ้าว ต้นพ่อค้าของเก่าหน้าตาเซื่องซึม กำลังเดินสำรวจโกดังร้างริมชานเมือง ซึ่งมีข่าวลือว่ามีของเก่ามากมายซ่อนอยู่ ภายในโกดังเต็มไปด้วยกลิ่นอับชื้น และเศษข้าวของกระจัดกระจายไปทั่ว เสียงรองเท้าบดกับเศษแก้วแตกใต้ฝ่าเท้า ดังแก๊กๆให้รู้สึกอึดอัดใจ ต้นเดินลึกเข้าไปจนถึงมุมอับของโกดัง ที่มีผ้าใบเก่าๆคลุมกองของเอาไว้ เขาเอื้อมมือไปกระชากผ้าใบนั้นออกอย่างแรง จนฝุ่นตลบพร่างพรู ภายใต้ผ้าใบ มีลังไม้เก่าๆเรียงซ้อนกันอยู่หลายลัง ต้นหยิบไฟฉายส่องดูด้วยความหวังว่า อาจจะเจอของมีค่าบ้างสักชิ้น สายตาของเขาเหลือบไปเห็นพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ขนาดประมาณศอกหนึ่ง วางอยู่ในลังไม้ที่พังไปแล้วครึ่งหนึ่ง พระพุทธรูปนั้นถูกพันด้วยผ้าขาวเก่าๆ จนมองแทบไม่ออกว่าเป็นรูปอะไร แต่สิ่งที่สะดุดตาคือ บริเวณใบหน้าและดวงตา ถูกพันไว้อย่างแน่นหนา เหมือนตั้งใจจะปิดบังบางสิ่งเอาไว้ อู้หู